สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับนี่วันนี้พี่นุกก็มาเที่ยวชมรถที่ทาราอีซูซุเชียงใหม่สี่แยกสารเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็มาขอปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับของทาราอีซูซุเชียงใหม่สี่แยกสารเด็กนะครับสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปีม้าทองนะครับนี่ปีนี้ปีมะเมียปีม้าทองนะครับนี่แต่พอมาเจอเจ้าคันนี้แล้วก็เลยอยากจะถ่ายให้ทุกให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับแต่ว่าจะถ่ายแค่ด้านนอกเท่านั้นนะครับเพราะว่าภายในนั้นก็ยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับรุ่นนี้เน้นแค่ minor change เฉยๆนะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้า Isuzu D-Max Hi-Lander สอง ประตู สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force รุ่นเกรด Z เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด สีขาวไซบีเรียนคันนี้เลยนะครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทสำหรับตัวถังสีขาวนะครับแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาเอลบูสนั้น แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ส่วนต่างก็ เจ็ดพัน นะครับถ้าเป็นสีดำ Bavarian Black Mica นั้นถูกเขี่ยกระเด็นออกไปจากตัวปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับทำให้ Hi-Lander นั้นเหลือแค่ สาม สีนะครับนี่อย่าง Space Cab สอง ประตู Hi-Lander ตัวนี้สีขาวก็จะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับนี่ส่วนลดก็ เจ็ดพัน นะครับนี่ ก็ วันนี้ก็จะถ่ายด้านนอกให้ได้ดูกันนะครับแต่ว่าภายในนั้นก็สามารถดูคลิป ที่ที่พี่นุกรีวิวรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ย้อนหลังได้เดี๋ยวพี่นุกจะแปะไว้ที่ description ด้านล่างนี้เลยนะครับนี่ ก็ให้ดูตัวจริงกันนะครับสำหรับด้านนอกนะครับนี่ ก็เน้นแค่ปรับ minor change นะครับนี่กระจังหน้าก็เป็นแบบ multi layer นะครับนี่ สีเทา smoke silver นี่สีเทาอ่อนๆ smoke silver แล้วก็ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำเกรดพิเศษอย่างดีเลยนะครับนี่ โลโก้อีซูซุแบบโครเมียมคิ้วฝากระคิ้วฝากระโปรงก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของนี่การตกแต่งแบบนี้ดีไซน์ใหม่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ aerodynamic ด้วยนะครับนี่นอกจากจะได้ความสวยงามแล้วนะครับฝากระโปรงก็ยังเหมือนเดิมนะนี่ นี่ด้านหน้าก็ดูสวยดีนะครับนี่ด้านหน้าดูสวยดุดันใช้ได้เลยสวยดุดันดีนะครับนี่ กันชนหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่รังผึ้งด้านในก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะสวยงามจริงๆเลย มีลาย Kevlar ด้วย แต่ว่ากรอบไฟตัดหมอกก็เป็นดีไซน์ใหม่นะไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าก็เหมือนเดิม Isuzu Vision by แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืนแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับแล้วก็เส้น Modern Line ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย ล้อก็เหมือนเดิมนะครับนี่ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้วก็เหมือนของรุ่น L เลย พร้อมยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับนี่โป่งซุ้มล้อก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะครับหน้าดิสหลังดรัมนี่ ช่วงล่างก็ด้านหน้าอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงด้านหลังก็แหนบซ้อนสามแผ่นนะครับนี่แล้วก็ แผ่นบังโคลงก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังนี่บันไดข้างเป็นดีไซน์ใหม่นะนี่เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยพร้อมแถบสีเงินด้วย นี่กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้ แล้วก็กระจกบานหน้าก็เหมือนเดิมนี่ อักษรนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงแล้วก็ใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ตัวก้านใบปัดก็เป็นแบบ built-in ตามนี้เลยพร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกเสาอากาศก็เหมือนเดิมนะครับนี่ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งสองบานอันนี้มีการติดตั้งจานรองมือเนี่ยเพื่อความสวยงามนะครับเสาบีเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นสีโครเมียมไม่ไม่สิสีดำนี่สีดำนี่ ไม่ใช่สีโครเมียมแต่อย่างใดเนาะก็ ดีแม็กโฉมนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับนี่การตกแต่งก็จะประมาณนี้ พี่นกก็อยากได้เหมือนกันนะเอาไว้ขับส่วนตัวประมาณนี้จริงๆที่บ้านพี่นกก็มี Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซื้อมือสองมานะครับแต่พี่นกก็อยากเก็บตังค์ซื้อคันนี้ไว้ใช้ส่วนตัวเหมือนกันนะเพราะมันดูน่าใช้ดีแล้วก็ไว้ขับส่วนตัวเวลาอยากไปเที่ยวในเมืองเงี้ยเมืองเชียงใหม่เงี้ยหรืออยากไปเที่ยวกรุงเทพไปเที่ยวปริมณฑลไป เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเงี้ยก็เอาคันนี้ไปได้สบายๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังก็ทรงเดิมนะที่ด้านหลังก็ทรงเดิมเลย ก็ยังสวยงามดุดันเหมือนเดิมนี่ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโทนสีไฟท้ายเป็นแบบ clear lens ไฟท้าย แอล อี ดี Triple Armor ก็เป็นแบบ clear lens สวยงามแบบนี้เลยสีใสๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวและไฟถอยจะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะส่วนไฟท้าย แอล อี ดี ไฟหรี่ไฟเบรกก็จะประมาณนี้เป็นแบบ แอล อี ดี อย่างนี้เลยกันชนท้ายก็ดีไซน์ใหม่ นี่สวยงามนะสวยงามใช้ได้เลย ฝาท้ายกระบะก็ทรงเดิมนะ มีสปอยเลอร์ในตัวดีไซน์สวยงามจริงๆโลโก้ Isuzu D-Max แบบโครเมียมนี่ แล้วก็ โลโก้ Z นี่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ก็ อาร์ แซด สี่ เอฟ ที ซี วี เอส Turbo Intercooler สี่สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับนี่ ที่เปิดฝาท้ายก็เป็นแบบโครเมียมมีกล้องมองหลังให้ด้วยแต่ไม่มีล็อกฝาท้ายแต่อย่างใดแล้วก็ ไล่ฝ้ากระจกหลังก็มีกระจกบานหลังก็ตามนี้เลยไฟเบรกดวงที่สามก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนี่ โหอยากได้อะคันนี้นี่เพราะว่า สวยดีนะแล้วก็น่าใช้มากๆเลยถ้าเป็นรุ่น L ก็ดีไซน์แบบนี้แหละนะครับนี่แต่ว่าออปชั่นบางอย่างมันก็จะต่างไปนิดนึงนะครับนี่แต่ถ้ารถมาเดี๋ยวพี่นุกจะถ่ายให้ดูกันอีกนะครับนี่ สวยอ่ะนะครับนี่น่าใช้มากๆรุ่นเกรด Z ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของ Hi-Lander สอง ประตู Space Cab นะครับสองประตู Space Cab ในปี สองพันยี่สิบหก แบบนี้เลยนะครับนี่ ระบบความปลอดภัยก็ยังเหมือนเดิมนะ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งคุมการทรงตัว อี เอส ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี พี ซี เอส ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ แล้วก็ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี หรือ Hill Descent Control นั่นเอง ถือว่าน่าใช้เหมือนกันนะระบบความปลอดภัยที่ให้มาถือว่าจัดเต็มรอบด้านจริงๆเลย ภายในเขาล็อกประตูนะเขาล็อกประตูเพราะนี่เป็นรถลูกค้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงเขาจะปิดโชว์รูมเขาจะปิดด้วยนะครับนี่เขาล็อกนะครับนี่ แต่ภายในก็ยังเหมือนเดิมนะนี่การตกแต่งเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าก็ด้านบนตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายเงินแล้วก็ตกแต่ง คอนโซล ตรงกลางเนี้ยแถบตรงนี้เป็นลายมิวระดีไซน์ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย พวงมาลัยก็ดีไซน์เดิมแบบนี้เลยมีปุ่ม multifunction แล้วก็ cruise control ให้ด้วย แล้วก็จอ เอ็ม ไอ ดี ก็เป็นแบบ จอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วนะแล้วก็มาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision เป็นแบบเข็มธรรมดาหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายก็ยังเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับนี่ แล้วก็แอร์แบบมือหมุนธรรมดา Full Mode Control แล้วก็ มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับนี่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนี่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับนี่แล้วก็เบาะนั่งก็ ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะดีไซน์ใหม่เหมือนกันก็เหมือนกับรุ่น สี่ ประตูนั่นแหละนะ เบาะนั่งก็ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยเป็นเหมือนในรุ่น สี่ ประตูเลยนะครับมี Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อนให้ด้วยนะครับนี่ ส่วนแคปก็ยังเหมือนเดิมนะนี่ ก็ภายในก็ยังเหมือนเดิมนะเพียงแต่ เปลี่ยนลายเบาะนั่งเป็นดีไซน์ใหม่ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับนี่ ก็สามารถไปดูรีวิวย้อนหลังได้ในตัว สี่ ประตูที่พี่นุ๊กรีวิวไว้ เมื่อ วันที่ สิบสาม ธันวาคมตอนงานอีเวนต์ใหญ่ของอีซูซุพี่บอยปกรณ์มาตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่สองประตูนะครับนี่ มัน ออปชั่นต่างๆแล้วก็การตกแต่งต่างๆไม่มีอะไรแตกต่างมากมายนะครับแตกต่างแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ล้อนั่นแหละนี่ล้อเอามาจากรุ่นนี้เอามาจากรุ่น L มานะครับนี่ ก็ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับนี่เพราะว่าเน้นปรับเปลี่ยนหน้าตานะครับนี่เน้นปรับเปลี่ยนหน้าตาแต่ก็ดู หล่อเท่ดุดันแล้วก็ smart เหมือนเดิมนะนี่หล่อเท่ดุดันแล้วก็ smart ใช้ได้เลยนะครับในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่างหน้าตาแบบนี้นี่ดูสวยเลย สวยขึ้นเป็นกองเลยนะครับนี่ ดูน่าใช้ดีนะครับนี่ ก็ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของหรือมาทดลองขับก่อนการตัดสินใจซื้อหรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถอีซูซุแล้วก็รับโปรโมชั่นส่วนลดแคมเปญพิเศษเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ดตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับมาที่นี่ได้เลยทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านโชคดีปีม้าทองปีม้าปีมะเมียนะครับนี่แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ